แกงมัสมั่น
ใช่ค่ะกลิ่นหอมไหมคะน้อง
หอมมากเลยเปิดมานี่ครับ
เนี่ยค่ะแกงมัสมั่น
ตำมือนี่ตำวันละกี่โลครับเนี่ยครับ
เป็น100 กิโลค่ะเพราะว่าทำกันหลายคน
ตำเป็น 100 กิโลเลยเหรอฮะ
ค่ะ
ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ ขายได้วันเป็นร้อยร้อยกล่องค่ะ
เป็น100 กล่องเลยนะฮะ
ใครกินข้าวเยอะเพิ่มข้าวได้ใส่ถ้วยได้ไม่คิดเงิน
โอ้โห มีเพิ่มข้าวได้ด้วยนะ โอ้โห ผมว่าแค่นี้ก็จุกแล้วนะครับเนี่ย หมึกย่างที่ร้านนี้ราคาเริ่มต้นที่
จ้า10 บาทลูก
10 บาทนะฮะครับ
สูงสุด30คือตัวไข่ค่ะ
ครับ
นี้ 30 บาท
อันนี้คือไม้นี่
ไข่ค่ะ30 บาทนอกนั้น10 บาทหมดเลยค่ะ
ครับผม
ราดเลยไหมคะ
ของน้ำจิ้มมี2 รสชาติเหรอครับ
จ้ามีเผ็ดหวานกับซีฟู้ดเลยค่ะสามรสชาติค่ะใบเตยหอมน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ชาไทย
โอ้ โอ้อันนี้เป็นชาไทย
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
เป็นพริกแกงจากปากใต้นะคะใต้แท้ๆเลยค่ะ
ร้านนี้ พริกแกงจากปากใต้นะครับ
ใช่ค่ะ
แกงคั่วแกงไตปลา
พริกแกงนะคะสูตรตำมือนะคะ
โอ้โห
นี่เป็นแกงกะทิน้ำยานะคะกะทิน้ำยาใต้เลยค่ะ
เราบอกตำมือด้วยนี่จะ
ใช่ค่ะสูตรตำมือนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ต้องมาอุดหนุนนะครับร้านนี้
ค่ะ
ตำมือนะ
ค่ะ
หายากครับ
เป็นน้ำยาใต้นะคะกะทิน้ำยาใต้ค่ะสูตรตำมือนะคะ
ตำมือนี่ตำวันละกี่โลครับเนี่ยครับ
วันหนึ่งเป็น100 กิโลค่ะเพราะว่าทำกันหลายคน
ตำเป็น100 กิโลเลยเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้โหอันนี้พริกแกงเผ็ด
ใช่ค่ะพริกแกงเผ็ดค่ะ
โอ้นี่เอาไปคั่วกลิ้งนะฮะแกงคั่วกลิ้ง
ใช่ค่ะพวกกิ้งไตปลาได้เลยค่ะ
ครับโอ้โห
ใช่ค่ะแล้วพี่ให้ดูตัวนี้หน่อยค่ะมัสมั่นนะคะหอมหอมเลยค่ะ
แกงมัสมั่น
ใช่ค่ะกลิ่นหอมไหมคะน้อง
หอมมากเลยเปิดมานี่ครับ
เนี่ยค่ะแกงมัสมั่นเลยค่ะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ กะทุกอย่างกระปุกละ45 บาทนะคะ
ทุกเมนูเลย
ค่ะครบทุกเมนูนะคะ
ครับ
มีแกงมัสมั่นแกงกะทิ น้ำยาแล้วก็แกงเผ็ดไตปลาคั่วกลิ้งแล้วก็ผัดเผ็ดแล้วก็มีแกงส้มแกงเหลืองนะคะ
ครับ อันนี้แกงส้มแกงเหลือง
ค่ะแกงส้มค่ะแกงส้มแกงเหลืองใต้ค่ะ
โอ้ครับ
แล้วก็แกงเขียวหวานนะคะ
ครับนี่มีเขียวหวาน
ค่ะ ใช่ค่ะเขียวหวานค่ะ
โอ้ของ
ที่ว่าสีเขียวเขียวเขียวเป็นพริกเราใช้พริกเขียวนะคะ
โอ้
ค่ะพริกเขียวเม็ดเล็กพริกเขียวเม็ดใหญ่ค่ะ
พริกแกงใต้นี่มีแกงเขียวหวานด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะของเราเป็นสูตรตำมือแล้วก็ใช้พริกสดหมดนะคะทำใหม่ๆสดๆทุกวันเลยค่ะ
โอ้ครับผม
แล้วเราจะมีกุ้งจากทะเลสงขลานะคะเป็นกุ้งหวานค่ะ
มีกุ้งด้วย ครับ ครับ
กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะกุ้งทะเลเกาะยอนะคะ
หลังคามันจะแดงๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมมันจะออกเป็นสีแดงนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ อันนี้ขาย เริ่มต้นที่เท่าไหร่ฮะอันนี้
นี่กันนะคะน้ำหนัก500 กรัมครึ่งกิโลค่ะ190 บาทค่ะ
ครับ
ปกติก็ขายกันกิโลละ400 กว่านะคะ
ครับ
ของเราราคาทั้งหมดราคาทางใต้หมดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้
แล้วเราจะมีกุ้งจืดด้วยนะคะกุ้งจืด
กุ้งจืด กุ้งหวานก็มีกุ้งจืดก็มี
กุ้ง ค่ะกุ้งจืดนะคะเป็นกุ้งจืดไม่มีเปลือกนะคะ
500 กรัม450 บาท
ใช่ค่ะ 450 บาท
นี่
ค่ะกุ้งจืดไม่มีเปลือกนะคะ
ครับ ไม่มีเปลือกด้วย
จะจืดค่ะมันจะจืดมากเลยค่ะ
ครับผม
เป็นกุ้งทะเลสาบจังหวัดสงขลานะคะเกาะยอค่ะของอร่อยเกาะยอของฝากเกาะยอนะคะ
ครับ อืม ครับอันนี้มีขายส่งไหมฮะ
มีค่ะ
เบอร์โทรเลยนะฮะ
เบอร์โทรค่ะมีเบอร์โทรนะคะ
ครับ ครับ
0948065812 นะคะ
ครับ
ค่ะ
มีเพจมีอะไรไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพจ
พอดียังไม่ได้สร้างเพจอะค่ะ
ถ้าใครอยากได้พี่แกงก็สามารถโทรมาได้เบอร์นี้เลยเดี๋ยวส่งให้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะขอย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะคะ
อืม ครับ
0948065812 ค่ะ
โอเคโทรมาหาได้คุณพี่อะไรนะครับ
ค่ะ วนิดาค่ะ
วนิดานะฮะโทรมานะ
ค่ะแล้วก็ของเราจะมีกุ้งแก้วด้วยนะคะกุ้งแก้วค่ะกุ้งแก้วหรือไม่ก็เป็นกุ้งเสียบนะคะเนี่ยค่ะกุ้งแก้วกับกุ้งเสียบค่ะของเราค่ะ
ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด กุ้งแก้ว ครับ
กุ้งแก้วกับกุ้งเสียบค่ะ
อ๋อ นี่นะฮะ
ค่ะขายราคาไม่แพงนะคะกิโลละ700เองค่ะค่ะ
ครับ ถูกมากครับถูกมาก
ค่ะราคาทางใต้นะคะของฝากปากใต้ค่ะ
ตัวใหญ่ด้วย ครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็อีกอย่างก็ขอขอบพระคุณพี่ญาคนรุมนะคะ
ครับ ครับ
ที่เปิดโอกาสให้ดามาขายตรงนี้นะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับร้านกะเพรา20นะครับร้านพี่ญาคนรุมนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีเผ็ดกลางเผ็ดมากเผ็ดน้อยอันนี้ลูกค้าเลือกเผ็ดมากค่ะสีพริกก็จะเย้อะนิดนึง
โอ ครับผม
ค่ะ
ร้านนี้เผ็ดหลายเผ็ดหลายอย่างเลยครับ
ใช่ค่ะอันนี้เผ็ดน้อย
หลายหลายระดับเลยนะ
เผ็ดน้อยก็จะสีแบบนี้
อ๋อครับผม
ค่ะ
นี่นะฮะ20 บาทนะฮะ
20 บาท
ครับ
ใครกินข้าวเยอะเพิ่มข้าวได้ใส่ถ้วยได้ไม่คิดเงิน
โอ้โห มีเพิ่มข้าวได้ด้วยนะ โอ้โห ผมว่าแค่นี้ก็จุกแล้วนะครับเนี่ย <laughs> แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ
อันนี้ก็ข้าวหอมมะลินะคะ
โอ้ใช้ข้าวหอมมะลิด้วยร้านนี้ นี่ฮะ
เผ็ดมาก2 กล่องค่ะ
ครับผม อันนี้มาทุกวันไหมฮะที่นี่
มาทุกวันค่ะ
มาทุกวันนะฮะ ครับมาขายร้านพี่ญานี่เป็นไงบ้างครับ
สนุกดีค่ะ
สนุกดี โอ้ครับผมขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะขายได้วันเป็นร้อยร้อยกล่อง
เป็นร้อยกล่องเลยนะฮะ
ค่ะ
จากขายกี่กล่องครับ
จากปกติก็100 กว่ากล่องค่ะปกติ
ร้อยกว่ากล่อง
ค่ะปกติเมื่อก่อนจะอยู่ตรงข้างเส้นเชียงรากมหาลัยธรรมศาสตร์อะค่ะ
เชียงรากเหรอฮะ
ใช่ค่ะวันละ200 ถึง 300กล่องตรง
โอ้อ้าวแล้วมาขายร้านพี่ญานี้ได้ไงฮะ
อันนี้ก็คือถูกไล่ที่มาค่ะเมื่อก่อนขายอยู่ริมถนนแล้วทางเทศกิจเขาไม่ให้ขายเพราะว่า
อ๋อ
รถมันติดเยอะเกินไปค่ะ
ครับโอ้ก็เลยมาขายที่นี่
ก็เลยเอาอาหารมาเสนอพี่ญาค่ะแล้วก็
อ๋อครับ
เสนอเฉพาะผัดกะเพราอย่างเดียวก็ขายแต่กะเพราอย่างเดียวเลย
อ๋อครับอันนี้มีไข่ดาวไข่อะไรได้ไหม
มีค่ะเป็นไข่ดาวไข่เจียวแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งแต่ตอนนี้ทอดไม่ทันค่ะ
นี่ อ๋อ อ๋อตอนไม่ทันครับผมครับมากันได้นะฮะ
กะเพราหมูมีเผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ดน้อย กลางครับ เอาเผ็ดกลาง20 บาทจ้ะพี่
มาเลยร้านนี้เผ็ดหลายระดับ
ขายแต่กะเพราอย่างเดียวเลยค่ะ
ครับผม ก็
ซอสน้ำพริกน้ำปลา
มาทุกวันเลยนะครับ
มาทุกวันค่ะ
เนาะ
ยกเว้นวันจันทร์วันที่โรงงานหยุดค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
อังคารถึงวันอาทิตย์มาก็ได้ครับ8 โมงถึง5 โมงเย็น
ค่ะ
ครับโอเคครับผม ร้านนี้ก็จะเป็นร้านปลาหมึกนะครับปลาหมึกย่างนะฮะ ขายดีเลยทีเดียวนะครับร้านนี้
ค่ะ
อันนั้นมันไข่หมึกครับผม
โอ้มีไข่หมึกด้วย
ไข่หวานด้วยไหมคะ
ขออนุญาตนะครับ
นี่ครับให้ดูน้ำจิ้มก่อนนะ
จ้าขอบคุณมากพี่จ๋า
โอ้โหแค่เห็นน้ำจิ้มนี่ก็น้ำลายไหลนะครับ
ค่ะขอบคุณมากพี่จ๋า
อันนี้เพิ่งลงเมื่อกี้เอาสักครู่
ไข่หอมเมื่อกี้
หมึกย่างที่ร้านนี้ราคาเริ่มต้นที่
จ๋า10 บาทลูก
10 บาทนะฮะครับ
สูงสุด30คือตัวไข่ค่ะ
ครับ
นี้ 30 บาทหมึกไข่ค่ะ30
อันนี้คือไม้นี่
บาทนอกนั้น10 บาทหมดเลยค่ะ
ครับผมอันนี้ไข่เต็มท้องเลยนะฮะ
ค่ะไข่เต็มทุกตัว
ครับ
มีตัวสองก็ตัวสามเดี๋ยวมาเอา
ไข่เต็มทุกตัว
อันนี้แยกหรือราดคะ
ครับผมพี่แสดงแยกกันได้ครับ
ตัวเท่าไหร่ ตัวไหนตัวเท่าไหร่ครับ
ตัว 30 ครับผม
ตัว 30 ค่ะ
ร้านนี้ก่อนที่จะมาขายร้านพี่ญานี่ขายไหนมาก่อนครับ
ขายอยู่ตลาดริมน้ำวัดสันเจ้าค่ะ
ครับ โอ้ตอนนี้ไปขายไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ให้ลูกสาวอยู่ค่ะ
อ๋อครับผม อยู่ร้านพี่ญานี่มาขายทุกวันเลยใช่ไหม
ทุกวันจ้ะพี่ญาหยุดวันไหนก็หยุดกับพี่ญาค่ะไม่กล้าหยุดกลัวพี่ญาไม่ให้มาขาย
ครับ ครับ
ดีใจ
<laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะฮะ
กลัวไปไปหยุดหยุด50 บาทค่ะ
เอาเป็นตัว
ต้องมาทุกวันนะครับมาวันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ
เขาให้โอกาสแล้วต้องมาทุกวันค่ะ
ครับผม นี่นะฮะมาอุดหนุนก็ได้นะครับ
พี่ญาใจดีค่ะ
พี่ญาใจดี
ยังไม่มีของใครนอกจากที่ผมบอกครับผม
อันนี้สองตัวนะคะ
มีสองตัวกับสามตัวเดี๋ยวเราเอา
ตัวสองตัว
ไอ้สองตัวนี่รวมกับไข่สี่นะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากพี่จ๋า
อันนี้เป็นมือไข่
หมึกไข่ค่ะพี่จ๋า
นะฮะ นี่ให้ดูเลย
อันนี้ของพี่นะครับ สองตัว
อันนี้ไม้เท่าไหร่ไหม
อันนั้น10 บาทครับผม
ไม้ละ10 บาทตัวละ30มีไข่
จ้า
เป็นตัวที่มีไข่อ่ะ ตัวใหญ่อยู่นะ เป็นตัวแบบมีไข่อ่ะพี่
ค่ะ
ก็ขายตัวให้เขาดูดิ ราด
ราดเลยไหมคะ
ราดเลยครับ
ไอ้ตัวนี้ของป้าไปครับป้าครับผมราดเลย
ไม้10 บาทถ้าเป็นตัว30
ก็คือคนละ4 บาท
ตัวน่ากินอ่ะ ตัวนึงกับ7 ไม้ ไม่อ่ะ
แถวไม่คนเยอะมากประมาณ3 ล้านกว่าในร้าน
ไข่หวานไหมคะ
ไม่ครับ
ของน้ำจิ้มมี2รสชาติเหรอครับ
จ้ามีเผ็ดหวานกับซีฟู้ดเลยค่ะ
เผ็ดหวานกับซีฟู้ด
10 บาท
ร้านชื่อร้านอะไรนะครับ
หมึกย่างชิ้นจ้ะ
หมึกย่างชิ้นนะครับ มากันได้ร้านพี่ญาคนรุมนะครับ
ใส่หวานไหมคะ
นี่น้ำจิ้มก็สั่งได้เหมือนกันนะครับจะรสชาติไหนนะฮะ เผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ
รสจัดนิดนึงค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่จ๋า
ขายดีมากครับของคนลุมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกร้านนะครับเป็นขนมถ้วยยืนกินนะครับ รสน้ำตาลมะพร้าวนะครับ
อันนี้มีชาไทยด้วยค่ะ
โอ้อันนี้เป็นชาไทย นี่ครับ
ได้ถูกแล้วครับผิดคนละ
มี3รสเลยนะคะ
มี3รสชาติด้วย
ใช่ค่ะมี3รสชาติค่ะใบเตยหอมน้ำตาลมะพร้าว
ใบเตยหอมน้ำตาลมะพร้าวชาไทยครับ
นะคะ
ครับร้านนี้ชิมได้นะฮะมาทุกวันไหมครับร้านพี่ญาเนี่ยครับ
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลยนะฮะวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ มากันได้นะฮะ เขาจะมานึ่งร้อนๆที่นี่เลยใช่ไหมฮะร้านนี้
นึ่งมาจากบ้าน
อ๋อนึ่งมาจากบ้าน บ้านอยู่คลอง5นะฮะครับผมนี่ให้ดู
อันนี้ออเดอร์ค่ะ
อันนี้ออเดอร์เหรอครับ
ใช่ค่ะเขาสั่งไว้แล้วก็เดินไปซื้อของกัน
โอ้ครับผม